เอาละครับแล้วก็มาจัดสเปคคอมครบชุดงบประมาณหมื่นปลายๆนะครับเล่น FiveM ลื่นๆนะครับการปรับตั้งค่าปรับในระดับ High โหผมเลยว่า เป็นสเปคคอมที่ หลายๆคนมองข้ามนะครับกราฟิก Full HD ครับแล้วก็ปรับ High ดูครับนี่ เป็นไง เพลงเพราะจัดๆ
แล้วตอนจบมัน
นี่ครับการ์ดจอ run เต็มที่ครับถูกใจหลายๆคนแน่นอนอุณหภูมิการ์ดจอนะครับประมาณ75องศาปกติครับเย็นๆอุณหภูมิ CPU 66 องศาเย็นๆครับ4 core ประเทศ CPU ใช้งาน 60-70% เหลือเฟือครับแรม 16 GB ก็เหลือเฟือห้องนี้เป็นห้องแอร์นะครับ26 องศาถ้าเป็นห้องพัดลมอุณหภูมิก็น่าอยู่สักประมาณ 80 องศานะผมในส่วนของการ์ดจอนะครับ ให้ jib ก่อน กดอะไรวะ กด E 100
เธอเป็นหนังสือ
นี่ โอเคครับ ลองวิ่งดูครับคนในประเทศประมาณ400คน นี่ครับโอ้โหเล่นลื่นครับปรับ high นะเนี่ยทำ story งานดำได้หมดเลย ถ้าไม่เอาหน้าจองบก็จะตกอยู่ ปะโอ้ยเชื่อเกือบชนงบก็จะตกอยู่ประมาณ10,000 15,000ผมประมาณนี้นะครับเล่นลื่นหัวแตกครับเดี๋ยวเรามาลองขับรถกันให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน ไปครับ บริการลงเกมให้ฟรีด้วยนะครับลงเกมให้ฟรีซื้อเกมให้ได้สมัคร Steam Gmail ถ้าใครซื้อเกมไม่เป็นบอกได้ครับผมแอดป๊อกบริการเต็มที่ครับผมทุกระดับประทับใจ นี่ครับในเมืองครับ80 เฟรม90 เฟรม อยู่ที่คนเยอะๆเมื่อกี้ก็ประมาณ 60-70 เฟรมลื่นไหลครับโอ้ตรงนี้เล่นลื่นครับ90 เฟรม100 เฟรมเลย นี่ เป็นสเปคคอมที่น่าสนใจมากๆครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับกับการ์ดจอ RX 6400 แรงๆครับ เล่นลื่นมากนี่คือใช้กับหน้าจอ 27 นิ้วนะครับเครื่องนี้ลูกค้าบอกให้ลงเกมให้ด้วยนะครับลง FiveM Valorant แล้วก็ Warzone อ่ะตัวนี้มีกระตุกเป็นปกตินะครับเพราะว่าโหลดเข้ากระดาษส้มนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนิดนึงนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบทำงานนำทำ story อาจจะไปปิดเงาหรือว่าปรับ normal ก็ได้นะครับเพื่อความลื่นไหลแต่ถ้าหลังจากทำงานดำทำ story เสร็จแล้วก็มาปรับ high แบบนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับอ่ะ FiveM ครับประมาณนี้เลยเล่นได้สบายครับผม